สวัสดีค่ะ พ่อแม่พี่น้องที่รักในพระคริสต์ทุกท่าน วันนี้ให้เรามาฟังวันต่อวันกับพระเยซู ในหนังสือพระเยซูเรียกคุณ ของวันที่ สิบสาม ตุลาคม จงใช้เวลานิ่งสงบอยู่กับเรา ยิ่งชีวิตของเจ้ายุ่งมากเท่าใด เจ้ายิ่งต้องเข้ามาใช้เวลาในพื้นที่อันศักดิ์สิทธิ์ด้วยกันกับเรา ลูกเอ๋ย ให้ใจของเจ้าเป็นสุขเถิด สูดลมหายใจเข้าลึกๆ แล้วนั่งลงอยู่กับเราผู้บริสุทธิ์ ในขณะที่พักของเราทอแสงแก่เจ้า นี่คือวิธีที่เจ้าสามารถรับเอาสันติสุขของเราที่มีให้แก่เจ้าเสมอลองนึกดูว่าเราเจ็บปวดสักแค่ไหน เมื่อต้องเห็นลูกของเราวิตกกังวล และเมินเฉยต่อสันติสุขที่เรามอบให้ เราได้สละชีวิตของเราบนกางเขน เยี่ยงอาชญากร เพื่อแลกเอาสันติสุขนี้และมอบมันให้แก่เจ้า ลูกเอ๋ยจงรับเอาสันติสุขนี้ด้วยใจขอบพระคุณ และซ่อนมันไว้ในใจของเจ้าเถิด สันติสุขเป็นดั่งขุมทรัพย์ที่อยู่ภายในจิตใจ และจะเพิ่มพูนขึ้นเมื่อเจ้าวางใจในเรา ไม่มีสิ่งใดหรือสถานการณ์ใด ที่จะมาพรากสันติสุขนี้ไปจากเจ้าได้จงนิ่งสงบและเพลิดเพลินอยู่ในสันติสุขของเราเถิด สดุดีบทที่ สี่สิบหก ข้อ สิบ จงนิ่งเสียและรู้เถิดว่าเราคือพระเจ้า เราเป็นที่ยกย่องท่ามกลางบรรดาประชาชาติ เราเป็นที่ยกย่องในแผ่นดินโลก กันดารวิถีบทที่ หก ข้อ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ขอพระยาเวห์ทรงให้พระพักตร์ของพระองค์ทอแสงแก่ท่าน และทรงพระกรุณาท่าน ขอพระยาเวห์เงยพระพักตร์ของพระองค์ต่อท่าน และประทานสวัสดิภาพแก่ท่าน เอเมน ขอบพระคุณพระเจ้า ขอพระเจ้าอวยพรนะคะ สวัสดีค่ะ